วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาเด็กและเยาวชนตำบลห้วยพุก ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยพุก จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะเด็กและเยาวชนไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การส่งเสริมและฝึกอาชีพระยะสั้นสำหรับเด็กและเยาวชนตำบลห้วยพุก การทำน้ำพริกแกงเผ็ดและน้ำพริกเผากุ้ง โดยมีนาย Kritsana Mathong ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลห้วยพุก เป็นผู้กล่าวรายงาน ในการนี้ นางพรรณี มั่นหลำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยพุก เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมดังกล่าว โดยมีวิทยากรจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านวังตะคลองหมู่ที่ สาม ตำบลห้วยพุก คณะกรรมการสภานักเรียนและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนดงเจริญพิทยาคม เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาชาวบ้านและเสริมสร้างอาชีพให้แก่นักเรียน เด็ก และเยาวชน ในพื้นที่ตำบลห้วยพุก อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร พร้อมกันนี้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยพุก ได้มอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลห้วยพุก เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และแสดงความขอบคุณจากการปฏิบัติหน้าที่สภาเด็กและเยาวชนตำบลห้วยพุก ตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา